กระต่ายราคาที่ถูกกับราคาที่แพงต่างกันตรงไหนนะครับ อย่างที่เราเคยไปเห็นกันมาหรือว่าในกลุ่มหรืออะไรก็ตามเนี่ยเฮ้ยทำไมบางตัว ห้าร้อย เองหูบางตัวทั้ง สามพันเนี่ยหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยก็ได้คำถามนี้ผมเจอได้บ่อยมากครับ โดยเฉพาะจากมือใหม่ที่กำลังเลือกตัดสินใจ ซื้อกระต่ายตัวแรกในชีวิต หลายคนก็ไปเดินตามตลาดนัด แล้วเจอกงกงนึงเขียนป้ายว่า ห้าร้อย เลือกได้เลยตัวไหนก็ได้ครับ อีกโพสต์หนึ่งเห็นลงขายกันแบบพันหนึ่งแปดร้อยห้าร้อยพันห้าสองพันก็ว่ากันไป คัดสายเลือดแล้วพ่อแม่สวยแข็งแรง แล้วก็เริ่มงง มันต่างกันตรงไหนวะ มันก็หูตกหูตั้ง มันก็คือกระต่ายเหมือนกันหูฟันแทะก็ไม่มีอะไรนะ สรุปก็งงแล้วทำไมล่ะ มันต่างกันยังไง เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาคุยกันแบบตรงๆ โดยที่ไม่อวยนะฮะ แล้วก็ไม่ตัดสินใจด้วย เพราะคำว่าถูกหรือแพงมันไม่ได้แปลว่าดีหรือแย่เสมอไป เพื่อนๆต้องเข้าใจที่ตรงนี้ก่อนนะ เพราะไม่ได้หมายความว่าวันนี้คนซื้อกระต่ายตัวละ ห้าพัน แล้วน้องจะไม่ป่วยนะครับ คนละเรื่องนะ แล้ว ห้าร้อย ป่วยได้ไหม ได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้ให้ตัดเรื่องในส่วนของราคาไปก่อนนะครับ เอาล่ะ แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงปัจจัยที่เรามองได้เห็นกันอย่างชัดเจนก่อนดีกว่า อย่างแรกนั่นคือเรื่องอายุครับ กระต่ายส่วนใหญ่ที่ราคาแบบถูกมากๆเนี่ย อายุจะไม่ถึงเกณฑ์บางตัว ย้ำบางตัวนะ ที่ผมเจอล่าสุดนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันถูกคัดแยกออกมาขายแล้ว ทั้งที่ตามหลักทั่วไปนะ เพื่อนๆต้องเข้าใจที่ตรงนี้ก่อนนะ ตามหลักทั่วไปกระต่ายต้องอยู่กับแม่ขั้นต่ำ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันครับ ทำไม เพราะว่าน้องเนี่ยระบบย่อย เรียกว่าพื้นฐานขั้นต่ำแล้วกัน ระบบย่อยมันจะแข็งแรงมากพอแล้ว แล้วก็การรีบแยกเกินไปเนี่ย มันทำให้ข้อดีต่อการขายอ่ะมันลดต้นทุน หมุนเวียนได้ไว ขายได้เร็ว ราคามันเลยถูกครับ แต่ความเสี่ยงมันจะตกไปอยู่กับคนที่ซื้อ เพราะว่าลูกกระต่ายที่ยังเล็กเนี่ย มีโอกาสท้องเสียได้หนักมากๆ แล้วเครียดอ่ะ เครียดแน่นอนด้วย การปรับตัวยังไม่ได้สูงพอ แต่ว่าก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับ ไม่ใช่กระต่ายทุกตัวที่มันจะรอด และไม่ใช่กระต่ายทุกตัวที่จะไม่รอด มันจะมีตัวที่แข็งแรงครับ และมันจะรอดไปได้ แต่คำว่ารอดในที่นี้ คุณลองนึกถึงสภาพเด็กที่ไม่ได้กินนมแม่ มนุษย์นะครับ ที่ไม่ได้กินนมแม่หรือกิน แต่กินไม่ได้เต็มอิ่มมากพอ คุณคิดว่าเด็กคนนั้นเกิดมาจะมีปัญหาไหมครับ มี ยังไงก็มี เอาอย่างแฟนผมก็ได้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ อ่า อันนี้ก็มี เพราะว่า อ่า กระต่ายที่กินนมแม่อิ่มๆ จะควบคุมสติอะไรอย่างเงี้ยของตัวเองได้ดีมากกว่า คือมันดันเป็นหลักการเดียวกับมนุษย์เฉยเลย โดยที่ผมไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็ไปเห็น ดังนั้นเนี่ยเวลาเราไปเห็นกระต่าย เอ็น ดี บางตัวที่แบบมันไม่นิ่ง อ่า มันไม่นิ่ง คือกระต่าย เอ็น ดี ต้องเข้าใจก่อนครับ ส่วนใหญ่มันก็จะวีดไว้ของมันนั่นแหละ มัน มันจะดื้อ มันจะไม่ดิ้งเท่ากับหูตก อ่า ย้ำก่อน แต่ว่าทีเนี้ยบางตัวมันก็นิ่ง ต้องคุยกันนะไอ้เรื่องนิ่งหรือไม่สมมุติว่ามันนิ่งคือมันไม่นิ่งระดับหนึ่งอะแต่ความเป็นจริงมันต้องนิ่งกว่านี้อะและต้องบอกก่อนแต่ละตัวนิสัยดันไม่เหมือนกันเท่ากับว่าผมเลยเอามาตรฐานตรงนี้มาวัดให้ไม่ได้แต่ผมเช็คจากอะไรใช่ไหมครับผมเช็คจากกระต่ายที่ผมเลี้ยงจากที่ที่มันเกิดจากจากจากไอ้ที่ผมเนี่ยครับ ผมสังเกตว่าความนิ่งมันเยอะกว่ามากถ้าผมไปเทียบจากตอนแรกที่ผมรับมาจากฟาร์มนะนิ่งก็ยังเห็นได้ชัดชัดแบบชัดเลยอ่ะมันมันไม่ได้หนีมือผมถึงขนาดนั้นอ่าถ้าให้ที่เช็คนะตรงนี้มันน่าจะเป็นคำตอบได้ดีระดับหนึ่งเลยทั้งที่เพิ่งเปลี่ยนกรงหรืออะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นครับ โอเคอันดับต่อไปที่จะคุยต่อก็คือว่า ย้ำว่ากระต่ายที่ควรจะซื้อนะครับไม่ใช่กระต่ายที่เล็กเกินไป แต่อายุเนี่ยจะต้องอยู่ที่ สี่สิบห้า วันถึง หกสิบ วันครับแต่ว่าถ้าเลี้ยงอย่างนั้นเนี่ยต้นทุนของร้านเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยทั้งค่าอาหารค่าพื้นที่ค่าดูแลมันเลยสะท้อนในส่วนของราคา อย่างที่สองครับสายพันธุ์คำว่าสายพันธุ์เนี่ยเราต้องคุยกันให้ชัดนะเพราะว่ามันมีการทำผสมข้ามสายพันธุ์หรือว่าสายเลือดแท้อะแท้แล้วเนี่ยนิ่งแค่ไหนนั่นเองนะแล้วก็จะมีในส่วนของโครงสร้างขนาดน้ำหนักลักษณะหูหน้าตัวถ้าหากทำการผสมกันโดยที่ไม่ได้คัดเลยเนี่ยลูกหน้าตาอาจจะใกล้เคียงกันก็จริงแต่มันจะไม่ได้เข้าเกณฑ์มาตรฐานราคามันก็เลยต่ำกว่าในขณะที่ฟาร์มครับคัดพ่อแม่แบบสายประกวดมาเลยอ่ะอย่างผมเองก็ใช่ผมเองก็ซื้อสายประกวดมาผมซื้อมาตัวหนึ่ง แปดพัน เก้าพัน นะครับต่อตัวนะต่อตัวนะเพื่อว่าผมอยากได้โครงสร้างที่ดีแล้วก็ต้นทุนเนี่ยมันสูงครับดังนั้นลูกที่ออกมาเนี่ยมันก็เลยต้องสูงตามเนาะแล้วก็ถ้าหากเราคุยถึงอย่างกระต่ายหูตกก็ได้ราคาเนี่ยมันอาจจะแพงกว่าหูตั้งเพียงเล็กน้อยนะแต่ว่าทรงของหูตกมันดีเนื่องจากว่าหัวเนี่ยมันใหญ่หน้าเนี่ยมันกลมมันเลยดูน่ารักครับกระดูกแข็งแรงส่วนของ เอ็น ดี ครับโครงสร้างส่วนใหญ่มันจะเล็กเราเน้นเล็กเลยหนึ่งโลหรือเก้าสิบกรัมเนี่ยกำลังดีเก้าร้อยพูดผิดหูสั้นหน้าบี้ครับราคามันก็เลยสูงกว่าตัวที่มันผสมกัน แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยคนที่ผสมอ่ะทำให้หน้าสั้นออกมาแบบนี้ได้ก็เยอะเหมือนกันนะก็มีถือว่าพอสมควรเลยแหละ เรื่องที่สามครับคือจุดที่คนมองไม่เห็นภายนอกอันเนี้ยควรต้องระวังมากที่สุดกระต่ายราคาถูกนะฮะบางแหล่งไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักสัตว์เพื่อนๆต้องเข้าใจที่ตรงนี้ก่อนนะแต่ว่าบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้คัดพ่อแม่เรื่องมีประวัติโรค เพราะเขาอาจจะไม่รู้และไม่ได้มีเจตนาด้วยและดันไม่ได้แยกกรงแบบเลี้ยงจริงจังด้วยครับหรือว่าไม่ได้สังเกตอาการป่วยแบบแต่ละตัวได้เนาะเพราะว่าเลี้ยงเยอะทีนี้ถ้าหากเรามาลองพูดถึงสุขภาพกันบ้างครับบางตัวที่มีน้ำมูกใสๆคนมือใหม่อาจจะคิดว่าไม่น่าเป็นไรหรอกแต่จริงๆแล้วอ่ะมันคือระบบทางเดินหายใจหรือว่าอาจจะเป็นหวัดนั่นเองครับหรือว่าอาจจะเป็นก้นเปียกเพียงเล็กน้อยนั่นแปลว่าระบบย่อยที่มันไม่ดีละกระต่ายที่มาจากฟาร์มส่วนใหญ่จะดูแลแบบเข้มงวดผมด้วยนะเพราะว่าจะมีการเช็คตาจมูกแห้งฟันทุกอย่างเรียกว่าทุกอย่างเลยฮะแล้วก็สิ่งเหล่านี้มันต้องใช้เวลาใช้งานใช้แรงงานใช้ทุนไม่เพียงแค่นั้นนะผมเลี้ยงห้องแอร์ด้วยราคามันเลยสูงกว่านั่นเองครับอย่างที่สี่ครับคือการคัดพ่อแม่หลายคนไม่เคยเห็นพ่อแม่กับลูกหรือตัวที่เราได้ซื้อเลยสมมุติว่าถ้าหากคุณซื้อจากตลาดคุณหิ้วกลับบ้านทันที คุณจะไม่เจอเลย ไม่มีทางด้วย ไม่รู้ว่าวันเกิดกำหนดวันนู่นนี่นั่นครับ แต่ว่าถ้าฟาร์มจริงๆเนี่ยจะโชว์ให้ ผมเองก็ใช่ แล้วก็จะบอกน้ำหนักด้วย บอกถึงอายุด้วย บอกถึงประวัติการผสม แล้วก็มีบันทึกสายให้ด้วย ใช่ ผมมีให้หมดเลย แล้วก็การที่คัดพ่อ อ่า อะไรนะ การคัดพ่อแม่ ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามอย่างเดียว แต่มันเรื่องนิสัยด้วย เพราะว่ากระต่ายจากลูกนะ ที่จะดุหรือไม่ดุตกใจง่ายไม่ง่ายเนี่ย ต้องบอกกันตามตรงว่ามันจะมีส่วนหนึ่งที่ได้ไปจากพ่อและแม่ด้วยนะครับ ย้ำนะ ได้ไปด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยถ้ารู้ว่าพ่อแม่เป็นยังไง ก็จะสามารถคร่าวๆได้ว่าลูกน่าจะมีพฤติกรรมแบบไหนตามนั้นไปด้วยนั่นเองนะครับ อันดับต่อไปที่คุยต่อก็คือเรื่องของ อ่า สภาพแวดล้อมในการเลี้ยงนั่นเองนะ ฟาร์มที่สะอาดอากาศถ่ายเทดีไม่แออัด พื้นกรงไม่บาดเท้า มีหญ้าให้กินอยู่ตลอดเวลา ต้นทุนมันก็เลยสูงกว่าแค่นั้นเอง แล้วก็ยังมีในส่วนของสีแปลก หรือสีหายาก หรืออะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกกันตามตรงว่าส่วนใหญ่พวกนั้นน่ะเป็นสีนำเข้า แต่ว่ามันไม่ได้มีหลักฐานนะ เออ งงไหม คือบางคนก็ ก็อาจจะมีแหละ แต่ว่ามันก็ พูดยากอะ ตรงเนี้ยพูดยากก็เลยไม่ ไม่อยากจะลงลึกก็แล้วกัน เอาล่ะ ทีนี้เรามาคุยถึงความเสี่ยงที่คนไม่ค่อยคิดกันก่อน เนื่องจากเรื่องของค่ารักษานั่นเองครับ เช่นกระต่ายที่เราซื้อเนี่ย ห้าร้อย สามร้อย อ่ะ แต่ป่วยมาทีอ่ะ หาหมออ่ะ สองสามพันนะ ลองเป็นเชื้อราดูทีก็ได้ครับ เชื้อราก็เกือบหมื่นอ่ะ เชื้อรานะ หรือว่า อ่า ลงปอด ป่วยครับ ลงปอด ผมจ่ายมาไม่น่าต่ำกว่า ห้าหมื่น ละ กระต่ายนะฮะ ดังนั้นนะให้รู้ไว้ได้เลยสำหรับมือใหม่คุณเจอแน่ๆ กระต่ายและเป็นสัตว์ที่ป่วยได้ง่าย ไม่ได้แข็งแรงเหมือนหมาเหมือนแมวนะครับ คือเจอได้ง่ายมากๆ แต่พอเลี้ยงเป็นแล้วน้องแทบไม่เป็นอะไรเลย ดังนั้นเนี่ยการเลี้ยงที่ดีที่สุดคือต้องรู้วิธีในการแก้ไขเบื้องต้น ถ้ารู้ปุ๊บคุณไม่ต้องไปหาหมออีกเลย ย้ำอีกเลยนะ ผมไม่ได้หาหมอนานมากเลยครับ ยกเว้นบางตัวที่หลุดจริงๆ ล่าสุดรู้สึกว่าจะเป็นฝี อ่า คือเนื้อคล้ายกับเนื้องอกอะครับ ขึ้นมาเองได้ เอาแล้วผมจะรู้ไหมล่ะ ซึ่งมันเป็นมาตั้งแต่ที่ฟาร์มมาแล้วที่เขาให้มา แต่มันไม่ได้ขึ้นแบบภายในเดือนสองเดือน มันขึ้นหกเดือนหลังจากที่เอามา <laughs> ครับ มันเป็นไปได้คือเชื้อฝังตัว แล้วมันเกิดเมื่อไหร่ก็ได้ ตอนที่ภูมิตก อ่ะ ในแนวนั้น เยอะมากครับ เยอะมาก เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราต้องมาคุยต่อ คือว่าอย่างกระต่ายราคาถูกอะครับ ผมจะไม่ได้บอกว่าไม่ดี แต่ประเด็นก็คือคุณต้องเช็คให้เป็น ปัญหาคือมือใหม่เช็คไม่เป็น อันนี้แหละครับ คือปัญหาละ ถ้าเช็คเป็นคุณซื้อตัวละ สามร้อย ห้าร้อย คุณซื้อได้เลย แต่วงเล็บนะ ถ้าคุณซื้อตัวที่มันมีปัญหาโดยที่เราดูไม่เป็นเมื่อไหร่เนี่ย เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะเริ่มไล่แบบภาพใหญ่ให้เห็นกันแบบชัดๆนะ ขั้นต่ำคุณหาหมอ ผมเอาอาการเล็กๆก็ตาม สองพัน สามพัน คุณจ่ายแน่นอน อันนี้แน่นอนนะ ไม่เพียงแค่นั้น บางตัวนะครับ บางตัวนะ มันมีปัญหาระยะยาวเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ งั้นแปลว่าตัวนั้นจะไม่แข็งแรงตลอดชีวิต เท่ากับว่าคุณต้องดูแลมันไปตลอด เช่น อย่างกระต่ายยักษ์ที่ผมมีก็เป็นตัวผู้มันเป็นครับ อ่าแล้วผมเลี้ยงไม่เป็นตั้งแต่แรก และตอนนี้ต้องดูแลมันมากกว่าตัวอื่นตามปกติ อย่างตัวอื่นแค่ให้ยาคือจบ ตัวนี้ไม่ใช่ ภูมิภูมิตกง่ายมาก ง่ายมากๆด้วย ป่วยบ่อย เป็นตัวที่ป่วยบ่อยที่สุดตั้งแต่เลี้ยงมาแล้วอะแต่ผมก็ต้องดูแลมันไปอย่างนั้น และการดูแลหนึ่งทีแม้ว่าเราจะดูแลเป็นแล้วก็ตาม แต่มันก็มีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เรื่อยๆใช่ไหมครับ แทนที่จะไม่มี นั่นแหละครับ ผมเลยอยากให้เข้าใจก่อนครับว่าเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับราคาว่า คุณจะซื้อ ห้าพัน หนึ่งพัน สองพัน สามพัน ห้าพัน แปดพัน หมื่นหนึ่งไม่เกี่ยว แต่มันเกี่ยวกับว่าครับความรับผิดชอบที่คุณจะต้องเอ่อดูแลเขาหลังจากนั้นไปตลอดชีวิตมากกว่า เพราะถามว่ากระต่ายหนึ่งตัวอายุถึงแค่ไหนนะ แปดถึงสิบ ปี กระต่ายไม่ใช่ของเล่นนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ที่เราจะต้องตามกระแสเห็นว่ามันน่ารักหูตั้งหูตกแล้วเลี้ยงนะ แต่มันคือการดูแลแบบระยะยาว ดังนั้นก่อนที่จะเอามาเนี่ย เรื่องราคาผมอยากให้ตัดไปก่อน แต่สิ่งที่ควรถามเป็นอย่างแรกก็คือ น้องแข็งแรงไหมมากกว่า เป็นยังไง แล้วก็ดูที่ซื้อว่าเป็นแบบไหน ถ้าอย่างของผมก็ตามที่เห็นน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็เห็นว่าผมอวยแต่ที่ตัวเองเนาะ ผมจะไม่ได้บอกแค่ที่ผม แต่ผมมั่นใจว่าผมเลี้ยงดีที่สุดเท่าที่คนคนนึงจะทำได้แล้ว แต่ส่วนที่อื่นผมไม่กล้าตอบ เพราะผมไม่เห็นหลังบ้านไง ผมเลยไม่กล้าตอบ ผมเลยพูดได้แค่ว่า อ่ะ ผมเลี้ยงอย่างนี้นะ ห้องแอร์ มีทุกอย่างปิดหมด กันฉี่ เรื่องโรคทำมาให้แล้ว เพราะว่ามันมีโรคที่มันสามารถติดต่อได้กับทางฉี่นะครับ ซึ่งผมฉีดให้ที่ผมเป็นทุกตัวแล้ว หมายความว่าหลังจากได้ของผมไป อันนี้ไม่มีแน่นอนเนาะ คือผมก็แค่บอกสิ่งที่ผมทำไปแล้วอะ แต่ผมไม่รู้ว่าฟาร์มไหนอะไรยังไงทำบ้าง ตอบไม่ได้ ไม่ และไม่กล้าตอบด้วย แล้วผมก็จะไม่เคลมด้วยว่าของผมดีที่สุด แค่ผมบอกว่าผมเลี้ยงแบบนี้แค่นั้นเองนะครับ